น้องออกมาเลยถ้าน้องไม่เล่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า ติดแล้วของน้องบัวอ่ะ
จับกับของขวัญที่จะดูต้องทำอะไรบัว
เอา อ่าก่อนที่จะดูต้องทำไงบ้าง
เล่นไฟได้
กดไลค์กด subscribe ให้แม่เก๋กับน้องบัวด้วยนะคะ
เครื่องร้อนยาก
อืม ขอกี่ไลค์
สองไลค์เลยสองไลค์เลย
สองไลค์เหรอ
สองพันไลค์เลย
อ๋อสองพันไลค์เลย
หนึ่งสองสามดึงบัวมาต่อแถว
เร็วน้องบัวเร็ว
เดี๋ยวมันจะระเบิดไหม
ไม่ไม่ระเบิดค่ะ
นี่ดูดูดู
นี่แล้ว
อ่าไปไปหาพี่หนมไปหาพี่หนม
แบ่งเลยเขาหอมผมหนู
อ่า แตะแตะไว้ค่ะ แตะไว้มันจะไม่ได้ร้อน อ่า ติดแล้วของน้องบัว
หักแล้วเอามา
ร้อนอ่ะ
อ้าว
ไม่เอาอ่ะ เจ็บเจ็บ
เจ็บเหรอ
สี่เหลี่ยมด้วย
หรอ อ่าอ่าอ่า
พี่ขอหน่อยบัวอยู่นิ่งๆนะ
อ่าน้องบัวเฉยๆให้พี่ติดนิดนึง โอ้
หนูสูงขึ้นมาถ่ายรูป
โอ้ยจะเล็กอะมันเล็กจิ๋วอะ
มันจะหมดแล้วค่ะปล่อย
ยิ้มดีหนุ่ย
ค่อยๆจิ้มกันเดี๋ยวมันเอ้ย
อ่ะ น้องสุดท้ายแล้วนะ
อ่าน้องบัวถอยมา น้องบัวเดี๋ยวโดนพี่หนม
เอ้ยได้มาได้มาขอจิ้มหน่อย
น้ำหมดแล้วลูก
โอ้ยบัวไปจับบัวจับ
บัวจับ
ต่อแถว
ต้องไปเข้าที่ให้เรียบร้อย
นี่ของย่าด้วยไม่ใช่เหรออ้าว
น้องบัวจับก่อน
อ่าบัวคนแรกไง
บัวจับบัวจับบัว
บัว เอามาหนึ่งใบ
เอาหยิบดิ
หยิบดิ
เอาหยิบสิเอา
เฮ้ยพ่อเปิดเลย
มานี่มานี่มานี่มาให้กรรมการเป็นคน
อ่าน้องว่า
เปิด เดี๋ยวค่อยเปิด
ทุกคนต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวของใครแล้วค่อยมาแจกให้น้องบัว ไปนั่งให้เรียบร้อย
อ่าเบอร์เจ็ดมอบของรางวัล
อ่ะทุกคน ทุกคนหลบไป
เออย่าเขายังไม่
เอาเดี๋ยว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 พ่อเลือกให้ อันนี้แย่นี้หนูเป็นคนแจกของขวัญแล้วมันถึงจะครบคนพอดีนี่
แม่แต่หนูเอกได้ของพี่หนมอ่ะ
ดีใจไหมล่ะ
โอ้
ถ่ายรูป
หน่อยค่ะ
สาม
ถึงเบอร์อะไร
เบอร์หก
เบอร์หก ย่าอะไร
ยังไง
แล้วสิได้ของแม่นี
ถอย
หนึ่งสอง
หนมถอยมาสิลูกไปบัง
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟรม
แม่นีเอาอันเก่าไปอ่ะ
กัน
หันมาหนม
เบอร์หนึ่ง
ถอยมาลูก
อ้าวมอบน้องบัวมอบของขวัญหน่อยลูก
เอาบนมอบของขวัญเร็ว
เหนื่อย
เหนื่อย
อ่าอ่าอ่า
เอางั้นก็ได้เหรอะ
ของย่าค่ะ
ชอบที่นอน
เอาฟิล์มจะเอาอันไหนอ่ะเลือกให้ฟิล์มเลือกเอา
เลือกเอาเลย
เออเลือกก่อน
ฟิล์มวันนี้มีตังค์นะ
เฮ้ย
เอาเอาอยากได้อะไรสองอย่างเนี้ย
เออ อยากได้อันไหนก็หยิบไป
พิเศษพิเศษ
โอเค
อาจับ
อ่า
ให้แม่มอบเปล่าถ่ายรูปเปล่า
เอามา
ต่อไปก็ตายได้เปล่า
โอ้โห หนีกันไม่พ้นเลยคู่เนี้ย
ขอแปลว่าหนูเป็นผู้สุดท้าย
ไม่หอมยังไม่ได้จับสักทีล่ะ
อ่าหนึ่ง
ยังไม่มีใครถือ
อ้าว
สอง
อ้าว
สาม
ต้อง
อย่าเวอร์มากนั่งเราอ่ะเวอร์นะ
ที่เหนือ อ้าว มาที่เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวสิใจเย็นสิ
ห้า
ข้าวหอมมอบให้ย่า
หอมมาก
หอมได้จับสักที
เออมอบให้ย่าลูก
มอบให้ย่าเดี๋ยวจะได้จับสักที
ยกให้ย่าเลย จะได้จับเราจะได้จับสักที
อ่า
น้อง
อ่าถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูป
หนึ่ง
มันมีแจ็คพอตด้วยอ่ะในเนี้ย
สอง
ไม่ต้องขอต้องขอ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
น้องมันมีแจ็คพอตในนี้ด้วยอ่ะ
จับดีๆนะ
อะไร
ถึงยังไงก็ต้องได้อยู่แล้ว
อันนี้
นิวเยียโอเคแจ็คพอต
แจ็คพอตอ่า
ไฮยานะไอไฮยากาหมอโอ้โห
โอ้
ทีหลังได้สองชิ้นเลย
ฟิล์มอ่ะเอาฟิล์มเอาฟิล์มอ่ะ
โอ้โห
อ่าอ่า
จบ
โน่นโน่นโน่น
อ่า หนึ่งสองสาม
เอาฟิล์มอันนี้ออกมา
อันนี้เหรออ่ะ
มองไม่เห็นขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายังไปพ่อลาไปก่อนขอบคุณค่าก่อน
อ่าใครได้กล่องเดียว
ของแม่
เอาอันนี้ไป
อ่อนค่ะ
อยู่ใน
วางนะคะ
บอกแล้วไม่ต้องแล้ว
ลูกโป่ง